เรื่องที่10กำเนิดที่ต่างกัน พระพุทธภาษิต คัพพะเมเกอุปัชชันติ นิรยังปาปะกัมมิโน สักขังสุคติโนยันติ ปริ นิบบันติอนาสวา แปลความว่า คนบางพวกเกิดในครรภ์ ผู้ทำชั่วย่อมไปนรก คนทำดีไปสวรรค์ ส่วนผู้ไม่มีอาสวะย่อมปรินิพพาน อธิบายความ ผู้เกิดในครรภ์นั้นเช่นมนุษย์และสัตว์บางจำพวก ส่วนมากเป็นประเภทสัตว์สี่เท้า เพื่อความแจ่มแจ้งในเรื่องนี้พึงทราบกำเนิดสี่ก่อน กำเนิดหรือโยนิสี่ ในบาลีมัชฌิมนิกายมูลปัณณาส ได้กล่าวถึงกำเนิดสี่ประเภทไว้ดังนี้ 1. ชลาภุชะเกิดในครรภ์หรือจากครรภ์ 2. อัณฑชะเกิดในฟองไข่หรือจากฟองไข่ 3. สังเสทชะเกิดในสิ่งโสโครกหรือจากสิ่งโสโครก 4. โอปาติกะ เกิด ผุดขึ้น ประเภทที่หนึ่งได้แก่สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเป็นส่วนมาก เช่นมนุษย์ แมวสุนัขวัวและม้าเป็นต้น ประเภทที่สองได้แก่สัตว์ที่เกิดจากฟองไข่เช่นไก่เป็ดและนกเป็นต้น ประเภทที่สาม ได้แก่สัตว์ชั้นต่ำหรือพวกเยิม ซึ่งเกิดในที่โสโครก เช่นหนอนบางชนิดเกิดในเนื้อเน่าหรือของบูดเสีย วงเล็บเปิดแม้บางพวกจะมีไข่เล็กๆด้วยเหมือนกันก็ตามวงเล็บปิด ผู้ที่เกิดโดยการแบ่งเซลล์ก็จัดอยู่ในประเภทนี้ กำเนิด วงเล็บโยนิสี่ ในบาลีมัชฌิมนิกายมูลปัณณาส ได้กล่าวถึงกำเนิดสี่ประเภทไว้ดังนี้ 1. ชลาภุชะเกิดในครรภ์หรือจากครรภ์ 2. อัณฑชะเกิดในฟองไข่หรือจากฟองไข่ 3. สังเสทชะเกิดในสิ่งโสโครกหรือจากสิ่งโสโครก 4. โอปาติกะเกิด ผุดขึ้น ประเภทที่หนึ่งได้แก่สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเป็นส่วนมาก เช่นมนุษย์แมวสุนัขวัวและม้าเป็นต้น ประเภทที่สองได้แก่สัตว์ที่เกิดจากฟองไข่เช่น ไก่เป็ดและนกเป็นต้น ประเภทที่สาม ได้แก่สัตว์ชั้นต่ำหรือพวกเยิมซึ่งเกิดในที่โสโครก เช่นหนอนบางชนิดเกิดในเนื้อเน่า หรือของบูดเสีย วงเล็บเปิดแม้บางพวกจะมีไข่เล็กๆด้วยเหมือนกันก็ตามวงเล็บปิด พวกที่เกิดโดยการแบ่งเซลล์ก็จัดอยู่ในประเภทนี้ อีกอย่างหนึ่งท่านว่า ในพวกสัตว์ที่เกิดจากไข่ด้วยกันนั้น พวกเลือดแดงจัดเป็น อัณฑชะ ส่วนพวกเลือดขาวจัดเป็นสังเสทชะ ประการที่สี่ หมายถึงพวกกายทิพย์ต่างๆเช่นผีเปรตสัตว์นรกเทวดาเป็นต้น มิได้เกิดจากท้องพ่อแม่หรือจากฟองไข่แต่เกิดขึ้นด้วยอำนาจกรรม พวกนี้เจริญเติบโตทันทีไม่ต้องผ่านความเป็นเด็กอ่อนมาก่อน มีอวัยวะและอินทรีย์ต่างๆพร้อมบริบูรณ์ มีความสามารถในการเห็นการฟังเช่นผู้ใหญ่ พวกนี้เมื่อตายก็หายไปเลยไม่มีซากศพเช่นมนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน ในโปฏฐปาทสูตร พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่โปฏฐปาทปริพาชกว่า โอปาติกะสัตว์นี้มีกายที่สร้างขึ้นจากใจ เรียกว่ามโนมัยกาย นงเล็บมโนมโย มี อวัยวะแขนขาครบบริบูรณ์ สัพพังคะปัจจังดี และมีอินทรีย์ต่างๆดีพร้อม อหีนินนริโย สัตว์ผู้ถือโอปปาติกะกำเนิดนี้พึงเห็นสัตว์ต่อไปนี้คือ 1. อบายสี่ได้แก่นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน 2. สวรรค์6ชั้น 3. รูปประพรหม16ชั้น 4. อรูปประพรหม4ชั้น ในนวกะนิบาตอังคุตตรนิกาย พระพุทธเจ้าตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า โอปปาติกะกำเนิดนี้บุคคลสามารถรู้ได้โดยผ่านทางสมาธิ ไม่สามารถรู้ได้ด้วยการเก็งความจริงหรือการนึกคิดธรรมดาอย่างที่คนส่วนมากชอบทำกัน ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัตว์บางพวกเกิดในครรภ์ บางพวกที่ทำกรรมชั่วในนรกที่ทำกรรมดีไปสวรรค์ และที่ไม่มีอาสวะย่อมปรินิพพานนั้น เป็นไปตามอำนาจแห่งกรรมของสัตว์นั้นไม่มีใครบังคับ และไม่มีอำนาจใดบังคับได้นอกจากกรรมของตนเองบันดาลให้เป็นไป กำเนิดต่างๆเกิดขึ้นโดยอำนาจการจัดสรรแห่งกรรม คนทำชั่วมากย่อมถูกส่งไปนรก คนทำดีมากไปสวรรค์คนทำดีถึงที่สุดไม่มีความดีอะไรจะต้องทำอีกแล้วกตังกรณียัง ย่อมปรินิพพาน ส่วนคนที่ยังมีดีบ้างชั่วบ้างมาเกิดเป็นมนุษย์ มีความดีไม่ถึงขั้นไปสวรรค์มีความชั่ว ไม่ถึงขั้นลงนรกหรืออบายภูมิอื่นๆด้วยเหตุที่เป็นมาอย่างนี้มนุษย์จึงหาคนดีพร้อมได้ยากและ หาคนชั่วพร้อมก็ยากเหมือนกัน มักจะเห็นแต่ดีมากดีน้อยชั่วมากชั่วน้อย คนที่สันดานยังหยาบอยู่เป็นคนเลวได้ง่ายเป็นคนดีได้ยากนั้นอาจมาจากนรกหรืออบายภูมิภูมิใดภูมิหนึ่ง เช่นกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น คนที่อุปนิสัยดีประณีตเป็นคนดีได้ง่ายเป็นคนเลวได้ยากนั้น น่าจะมาจากสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งหรือมาจากมนุษย์อันได้รับการอบรมขัดเกลามาดีแล้ว มนุษย์เราไม่ควรประมาทควรขัดเกลาอัธยาศัยไปเรื่อยๆอุปนิสัยจะประณีตขึ้นมีวาสนาดีทำอะไรสำเร็จได้เร็ว มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตได้มากและมีความสุขมาก ตรงกันข้ามคนที่ปล่อยตัวปล่อยใจไม่ได้ควบคุมเลย คล้ายสัตว์เดรัจฉานนั้นภพหน้าของเขาก็จะต้องเหมาะสมแก่กรรมของเขาเหมือนกัน คืออาจไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเพื่อให้เหมาะแก่ความโน้มเอียง ส่วนผู้ปรินิพพานนั้นเพราะมีความโน้มในความดับกิเลสอย่างเต็มที่ ตัดกิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดในภพหรือภูมิต่างๆได้หมดสิ้น ไม่มีกรรมอันเหมาะสมที่จะเกิดในภูมิใดภูมิหนึ่งหมดความอาลัยในกามและในภพทั้งปวงจึงข้ามขึ้นจากความเป็นเช่นนั้น คือโลกุตระ พระศาสดาตรัสเรื่องนี้เมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระติสสะผู้คุ้นเคยกับสกุลนายช่างแก้ว มีเรื่องย่อดังนี้ พระติสสะเถระคุ้นเคยกับสกุลนายช่างแก้วมาเป็นเวลาถึง12 ปี ได้รับนิมนต์มาฉันที่บ้านเป็นประจำ สองสามีภรรยาแห่งสกุลนั้นอยู่ในฐานะเพียงดังมารดาของท่านติสสะ วันหนึ่งนายช่างแก้วกำลังนั่งหั่นเนื้ออยู่เบื้องหน้าพระเถระ พระเจ้าปเสนทิโกศลให้ราชบุรุษนำแก้วมณีดวงหนึ่งไปให้นายช่างแก้วเจียระไน นายช่างแก้วรับแก้วไว้ทั้งๆที่มือยังเปื้อนเลือดอยู่ วางไว้บนเขียงแล้วเข้าไปล้างมือในเรือนนายช่างแก้วมีนกกระเรียนอยู่ตัวหนึ่ง นกได้กลืนแก้วมณีเข้าไปด้วยเข้าใจว่าเป็นก้อนเนื้อ พระเถระเห็นอยู่ในขณะที่นกกระเรียนกลืนแก้วมณีนั้น นายช่างแก้ว กลับออกมาเมื่อไม่เห็นแก้วจึงถามภรรยาธิดาและบุตรโดยลำดับ แต่ไม่มีใครรู้เห็นจึงตอบปฏิเสธกันทุกคน นายช่างแก้วจึงปรึกษาภรรยาว่าเห็นทีพระเถระจะเอาแก้วมณีเป็นแน่แท้ เพราะในที่นี้ไม่มีใครอื่นเลย ฝ่ายภรรยาพูดกับนายช่างแก้วว่า อย่าได้คิดสงสัยในพระเถระ เพราะตั้งแต่ท่านคุ้นเคยกับสกุลมายังไม่เคยเห็นข้อบกพร่องอะไรๆของท่านเลยจะเป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆนายช่างแก้วไม่ได้เชื่อภรรยาอันหนึ่งความเกรงกลัวราชภัยทำให้เขาต้องพยายามหาแก้วมณีให้ได้ เขาเข้าไปถามพระเถระ ท่านบอกว่าท่านไม่ได้เก็บไว้ ท่านขอรับ ในที่นี้ไม่มีใครเลยมีแต่ท่านเท่านั้นถ้าท่านเอาไปก็จงส่งคืนกระผมเสียเถิด พระเถระยังคงยืนยันว่าท่านไม่ได้เอาไป นายช่างแก้วพูดกับภรรยาว่า พระเถระต้องเอาไปแน่ๆต้องบีบคั้นเอาคืนมาให้ได้ ภรรยาของเขากล่าวว่า นายอย่าให้พวกเราต้องพากันชิบหายซะเลย การที่พวกเราทั้งหมดต้องเป็นทาสของพระราชาประเสริฐกว่าการใส่ร้ายพระเถระนี้ไม่ดีเลย นายช่างแก้วเถียงว่า แม้พวกเราทั้งหมดจะเป็นทาสก็ยังไม่เท่าค่าของแก้วมณี พูดดังนี้แล้วนายช่างได้เอาเชือกและไม้มาขันศีรษะของพระเถระให้แน่นเข้าทีละน้อย ในตาของท่านถลนออกมา เลือดออกทางจมูกศีรษะและหูของท่าน ทุกขเวทนาแสนสาหัสได้เกิดขึ้นแล้ว ท่านล้มลงยังภาคพื้น นกกระเรียนได้กลิ่นเลือดมาเพื่อจะดื่มเลือดนั้น นายช่างแก้วเตะมันตกลงไปตายทันที พระเถระเห็นดังนั้นจึงกล่าวว่า อุบาสกนกกระเรียนตายหรือไม่ ท่านก็จะต้องตายเหมือนนกนั้นนายช่างแก้วพูด เมื่อพระเถระรู้ว่านกตายแล้วจึงกล่าวว่า อุบาสก นกนั้นได้กลืนแก้วมณีเข้าไป ถ้านกนั้นยังไม่ตายแม้อาตมาจะต้องตายก็หาบอกไม่ นายช่างแก้วแหวะท้องนกนั้นเห็นแก้วมณีเขาตกใจมากตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เศร้าสลดใจหมอบลงแทบเท้าพระเถระพลางกล่าวว่า ขอพระคุณเจ้าจงอดโทษแก่ข้าพเจ้าโดยเถิดข้าพเจ้าทำไปเพราะไม่รู้ อุบาสก โทษของท่านหามีไม่ แม้โทษของอาตมาก็ไม่มีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นโทษของวัฏฏะ อาตมาอดโทษให้ท่าน พระคุณเจ้าหากท่านอดโทษให้ข้าพเจ้าจริงขอได้โปรดมานั่ง รับภิกษาในเรือนของข้าพเจ้าดังเดิม พระเถระกล่าวว่า อุบาสกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นโทษของการเข้าสู่สกุลโดยตรง อาตมาจะไม่เข้าสู่ชายคาเรือนของใครอีก เมื่อแสวงหาภิกษาก็จะยืนอยู่ที่ประตูเรือนเท่านั้น ดังนี้แล้วท่านได้สมาทานธุดงค์ว่า ปัจจติมุนิโนภัตตังโทกังโทกังกุเลกุเล ปิณฑิกายะจริสามิอาทิชังคะพะลังมะมะ อาหารที่เขาหุงไว้เพื่อมุนี ตระกูลละเล็กตระกูลละน้อยมีอยู่ หากกำลังแข้งของเรามีอยู่ เราจะแสวงหาอาหารด้วยปลีแข้งนั้น พระเถระปรินิพพานในเวลาไม่นานนักเพราะทุกขเวทนานั้น นกกระเรียนตายแล้วถือปฏิสนธิในท้องของภรรยาแห่งนายช่างแก้ว นายช่างแก้วเกิดในนรก ส่วนภรรยาของนายช่างแก้วเกิดในสวรรค์เพราะมีจิตอ่อนโยนในพระเถระ เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลถามถึง อภิสัมปรายภพของคนและสัตว์เหล่านั้น พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายสัตว์บางพวกเกิดในครรภ์ บางพวกทำบาปเกิดในนรก บางพวกทำกรรมดีไปสวรรค์ ส่วนผู้ไม่มีอาสวะย่อมปรินิพพานมีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น